ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับทางน้องพารวยค่ะมื้อนี้พามาตามแม่ไม่อยากดังเนาะค่ะกลางงวดที่แล้วแม่ก็ให้มาเก้าหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งก็เข้าเต็มๆนะจ๊ะมื้อนี้ก็สิได้โทรสัมภาษณ์แม่เนาะค่ะต่องวดเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ป่าเดี๋ยวเราไปตามแม่ไม่อยากดังกันเลยค่ะ
มันจะไม่ได้ยิน
เบิกทรัพย์
โอ้ย เอฟ ซี ให้ตามนะครับแม่
เนี่ย
เออ
มันเข้าเต็มเต็มเลย เอฟ ซี เก่าเขาถูกกันอาราเบ้เลยแม่ไม่ได้ซื้อหรอกโอปอแม่ก็บอกอยู่
ครับ มันมันเป็นเลขลับใช่ไหมแม่ เลขล็อก
เป็นเลขลับลับมันก็มันมาเข้ากันกับของแม่นี่แหละ
อืม
โอ้
มันฟันเจ็ดอีกนะเลขวันนี้เจ็ดกับสองเด่นมาก
เจ็ดกับสองนี่คือตัวเด่นเหรอครับแม่
วิ่งเลยวิ่งเลยตัวนี้นะเอาวิ่งไปก่อนเลย
เอาวิ่งไปก่อนเลย
ใช่
โอ้โห เจ็ดกับสองใช่ไหมครับแม่
บ่มีจับคู่บ่แม่
เขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องเอาห้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์หรอก
เอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอแม่
ว้ยห้าแสนก็พอแล้วอย่าไปถึงล้านเลย
ห้าแสนก็พอแล้วนะฮะ
เดี๋ยวมันจะดังอยู่เดี๋ยวมันจะดังเกินเดี๋ยวก็จะด่า ฟันก็ฟันก่อนเลยเลขวิ่งน่ะ
ครับ
สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ดนะแม่เนาะ
ใช่ใช่
บนล่างใช่ไหมครับแม่
บนล่างเลยครอบคลุมมันไว้หมดเลย
ครอบคลุมไว้หมดเลยนะครับ
จ้า
อืม
ฟันบนก่อนเด้อเอาปอเอา อัดอัดเสียงไหมนี่
ฟันบน อัดอยู่ครับแม่
โอเคโอเค
เอาฟันบนตัวไหนครับแม่
ฟันบนเจ็ดหก
เจ็ดหก
หกเก้า
หกเก้า
แค่นี้แหละฟันบนนะฟันล่าง
ครับ ฟันล่าง
สองศูนย์
ฟันล่างสองศูนย์
ใช่ฟันล่างสองศูนย์แล้วก็ อันนี้อันนี้จดไว้นะนั่งนึกเอาก่อน
ครับ
ฟันล่างสองศูนย์
ครับ
แล้วก็หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อ่า มีสามหาง
อืม สามหาง
อืม อย่างนี้แหละกลับไม่กลับก็ อยู่ที่ เอฟ ซี เด้อล่างคือล่างบนคือบนแต่เลขนะมัน
ครับ
มันมันมาได้ทั้งนั้นแหละเนาะก็ฟังฟังไว้
แม่ฝันดีบ่ล่ะแม่
แม่ฝันดี
อืม
ฝันเห็นกวางสองตัวเดี๋ยวนี้ มันเบิกทรัพย์บอก
ครับ
ฉันเห็นกวางสองตัว
จ้า
แต่มันมาตะกุยจะกอดแม่น่ะ มันยกขาขึ้นมาน่ะ ยกขาขึ้นมามากอดแม่ตัวนึง
ครับ
มันจะตีเป็นอะไรดี
อืม
มันจะตีกวางมันจะเป็นเป็นเก้าสองบอกเบิกทรัพย์ความฝันนะแต่แม่ชอบอยู่นะสองเก้านะ
สองเก้าเหรอครับแม่
เออเลขพิเศษสองเก้าเก้าสองก็แล้วกันนะ
สองเก้าเก้าสองเลขพิเศษ
อืม
จ้ามันมีแค่นี้แหละโอปอ
ครับ
เลขวิ่งก็ฟันสองกับเจ็ดปล่อยไปเลย
โอ้ อันนี้คือเลขล็อกใช่ไหมแม่
ให้เขาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลย
เลขล็อกใช่ไหมครับผม
เออ เลขเลขคำนวณด้วย เลขมีที่มาด้วย
ครับ
เราก็เอารอบเดียวแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาหลายรอบแต่หลายรอบมันจะเพี้ยน <laughs> เห็นไหมรอบแรก
เอารอบเดียวจบ
มันก็เข้าแล้วล่ะ
โอ
แม่ฟันมาตัว
้
จ้า
ใดเน้นๆนี่เอาแม่อันเจ็ดหกเป็นเจ็ดเก้าเลยบ่
มันเป็นได้อยู่เบิกทรัพย์เลขนะมัน
กลับไว้นำได้เจ็ดเก้า
มันออกเดือนนี้มันออกสามครั้งใช่ไหมแม่คิดว่ามันจะมันก็จะอยู่อยู่ตัวเก่า
อืม
มันไม่ไปไหนไกลหรอก
ครับ
ค่ะ
อืมเลขความฝันแม่ก็สองเก้าเก้าสองเด้อ
สองเก้าเก้าสอง
จ้า
ฟันมาตัวใดแม่นี่
เขาก็ให้ฟันศูนย์แปดหนึ่งแปดเด้อให้ฟันทั้งคู่เลยศูนย์แปดหนึ่งแปด
ศูนย์แปดหนึ่งแปด
ศูนย์แปดหนึ่งแปด
เออนอกนั้นตัวรอง แต่ไม่แน่นะไอตัวรองอาจจะมามามืดก็ได้ล่างน่ะเลขฟันล่างน่ะ
เอาวงกลมเลย ค่ะ
อืม ศูนย์แปดหนึ่งแปดนี่คือ
เขาให้ฟัน
ตัวเด่น ตัวฟัน
ตัวเด่นจ้ะ
โอ้ โอ้ ถือว่า
แต่เลขวิ่งคิดว่ามันเขาว่าเขาว่าเขาการันตีมามันจะไม่หลุดนะวิ่งนะ
อืมอันเลขวิ่งนี่มาแต่ไสแม่
เลขวิ่งมันก็มีที่มาล่ะ ของเบิกทรัพย์มาตัวไหนล่ะ ตรงกันกับของแม่ไหมรอบนี้นะ
คงเบิกทรัพย์ก็มาเจ็ดเหมือนกันค่ะแม่
เอาเหรอ
ค่ะมาเจ็ดเหมือนกัน
มาเจ็ดเหรอมาเจ็ดเลขออกวันเสาร์
ครับ
เอาสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดใส่
จ้ะมีมีอยู่แม่ศูนย์เจ็ด
อ่าน
ใช่ไหม
จ้ะ
มันเด่นล่ะของแม่มันเด่นสองกับเจ็ด
โอ้
อืม
ขอให้มาเนาะแม่เนาะ เหมือนงวดเมื่อกี้เนาะแม่เนาะ
ขอให้โชคดีกันทุกคนเหมือนเมื่อกี้เนาะโอ้ยถ้ามันออกหนึ่งเก้าอัลลาเบ้เลย
จ้ะ เอาอัน
เอฟ ซี
เบอร์โทรแม่เนี่ย
เออ
อืม
เอฟ ซี ถามหาแม่แจกเบอร์โทรนี่
ก็ถ้าเขาจะเอาก็เอากับโอ้จะให้แม่บอกเลยเหรอ
ก็บอกเลยแม่อันเขา
เลยบอก
แม่เออ
โทรมาเออ
รับไหวไหมแม่
อ๋อเออถ้าอยากดูดวงเปิดโชคเปิดลาภก็แม่หมอนะแม่หมอ
แม่เราแหงมาก อืม
ครับ
แม่หมอเออ
เอาแม่
อุ้ยยังไม่บอกชื่อหรอกเอาแม่ไม่อยากดังนั่นแหละ
แม่ไม่อยากดัง
<laughs> ไม่อยากไม่อยากดังดีกว่าอยู่อยู่นิ่งๆค่อยร้อนร้อนถูกดีกว่า
โอ้ เอาถ้า
เอฟ ซี นะเบอร์โทรศัพท์ของแม่ไม่อยากดังศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์สามหกแปดค่ะ
ครับ
พิจารณาเบอร์โทรเอาเองเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ท้ายมันอะไรนะครับแม่
เลขท้ายสองตัว สามหกแปด
<laughs> สามหกแปดนะครับ
ถ้ามีคนมาขอเบอร์นี่มันจะมีสิทธิ์อยู่เด้พิจารณาเอา
อืม นั่นแหละครับผม
จ้า
สายไหมแล้วครับแม่ทีนี้
โอ้ยทีนี้เดี๋ยวนี้มันก็จะไหม้แล้วโอปอ
<laughs> ครับ
ไฟขยะยังไม่ล้างเลย
โอ้
มันเจ็บมันอยากเอื้อนเลอะ
<laughs>
เอาขอให้ เอฟ ซี โชคดี
ครับแม่ครับ
ให้โอปอกับเบิกทรัพย์เฮงเฮงปังปัง
ครับผม
เห็นไหมแม่เคยบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็รุ่ง
ใช่ครับแม่แม่เคยบอกอยู่ครับผม
แม่เคยบอกอยู่ที่เบิกทรัพย์นะโชคอยู่ที่เบิกทรัพย์อยู่ที่บ้านเบิกทรัพย์
ครับแม่ครับโอ้สาธุครับแม่ครับ
เออเดี๋ยวก่อนปีใหม่เนี่ยโชคงวดนี้น่ะ
<chuckles> ครับ
เบิกทรัพย์จะบูมยิ่งกว่านี้ตามที่แม่เคยดูให้ไว้นั่น
โอ้ สิบูมอีก
สา
แหละ
บ่แม่
ธุครับแม่
สาสา
อืมอย่าเผลอเห็นไหมล่ะเก้าศูนย์สามพากันเผลอมันตุ้มเลย
อุ๊ยขนลุกขนลุกแม่ ครับแม่
อืม
ครับเอา
เบิกทรัพย์จะให้เลขแม่นแล้วล่ะเริ่มแล้วดวงมาแล้วเบิกทรัพย์น่ะ
เริ่มแล้วเนาะแม่เนาะ
ครับขอบคุณครับแม่ครับ <chuckles>
เอ อค่ะขอบคุณนะคะทีนี้ให้ เอฟ ซี รวยๆทุกคนเด้อ
สาธุครับแม่ครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณครับแม่ครั
สวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับผมอืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องกะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ